Essential Skill หรือที่รู้จักกันในชื่อ Power Skill และ Soft Skill คือทักษะทางพฤติกรรมที่ได้มาจากประสบการณ์ และต้องใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ เช่น การวิเคราะห์แก้ไขปัญหา การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และกรอบความคิด หรือ mindset แบบต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ทั้งในเรื่องการทำงาน และชีวิตส่วนตัว 10 ทักษะแห่งอนาคตที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของคุณ 1. ทักษะการสื่อสาร เป็นทักษะที่ต้องใช้อยู่เสมอ เนื่องจากการทำงานในองค์กร ต้องติดต่อกับผู้อื่นตลอดเวลา การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องชัดเจน ตรงประเด็น ครบถ้วนสมบูรณ์ 2. ทักษะความคิดสร้างสรรค์ เป็นทักษะที่สร้างแนวคิดใหม่ๆ พัฒนาวิธีการใหม่ๆ ที่ช่วยให้การทำงานดีขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าเดิม 3. ทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน นักแก้ปัญหาที่ดี ไม่เพียงแต่หาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังคาดการณ์ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และหาทางป้องกันไว้ล่วงหน้าอีกด้วย 4. ทักษะการทำงานเป็นทีม การทำงานในองค์กรให้เกิดความสำเร็จ ต้องอาศัยการร่วมมือกันของทุกฝ่าย ทักษะการทำงานเป็นทีม และความร่วมมือกัน จึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับองค์กร 5. ทักษะการบริหารเวลา คนที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จะเข้าใจข้อจำกัดของเวลาในงานที่ต้องทำ และสามารถทำงานให้สำเร็จได้ ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านั้น 6. ทักษะความสามารถในการปรับตัวและความยืดหยุ่น ทักษะหรือความสามารถที่คนจะปรับเปลี่ยนการกระทำ วิธีการที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้น 7. ทักษะภาวะผู้นำ การเป็นผู้นำที่ดี ต้องสามารถสื่อสารกับผู้ตาม ให้มองเห็นเป้าหมายเดียวกัน และนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ มีความรับผิดชอบสูง สามารถสร้างแรงจูงใจ ให้ทุกคนเกิดความร่วมมือกันได้ 8. ทักษะทัศนคติเชิงบวก หากเรามีทัศนคติในเชิงบวก กับเรื่องชีวิตหรือการทำงาน ก็สามารถช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับคนรอบข้าง และบรรยากาศรอบๆตัวเราได้เป็นอย่างดี 9. ทักษะความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการรับรู้อารมณ์ของตนเอง และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น อีกทั้งยังสามารถควบคุมอารมณ์ และแสดงออกได้อย่างเหมาะสม ในแต่ละสถานการณ์ 10. ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะการคิดเพื่อตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องเห็นคล้อยตามข้อมูลที่นำเสนอ สามารถโต้แย้ง เพื่อนำไปสู่การแสวงหาคำตอบที่เหมาะสมกว่าเดิมได้